บ้านเฮาให้โชคสวัสดีที่สู้ผู้สุขคนกับผม มื้อนี้สิมาตามแนวทาง รัฐบาลไทยของแม่แหล่กันเนาะพี่น้อง ชุดบนไปก่อนเอาชุดบนไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะเอาบนไปก่อน เนาะพี่น้องเนาะเอาชุดบนไปก่อน งวดวันที่หนึ่งตุลาสองห้าหกเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อของแม่แหล่ เอฟ ซี ถามมาหลายเพราะว่างวดที่แล้วแอดก็บ่ได้ลง เอฟ ซี ถามหาว่าคือบ่เห็นลงของแม่แหล่ว่าซั่นเอาแม่แหล่เพิ่นส่งมาให้เด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้อยู่ใต้ ในป่ากล้วยพี่น้อง เอาอยู่ในป่ากล้วยแล้วพี่น้อง ของกล้วยกล้วย มันจังขี้เขา อยู่ป่ากล้วยแล้วพี่น้องเฮา เอา มาเบิ่งน้ำกัน หนึ่งตุลา หนึ่งตุลา พ่อค้าคือไปจอดอยู่ไกลแท้ ฮะ เอามาจากถ้วยในไอติม มา เอาไปซ้ำ โอ้ย ขี่หนีเสย บอกออกมาจากถ้วยเนี่ยขี่หนีเสยพี่น้องเอ้ย แม่นแหละ วิ่งบน วิ่งบน วิ่งบนเก้า วิ่งบนเก้า เลขสามตัวไป มาเบิ่ง ตัวเด่น เอาตัวเด่นก่อนพี่น้อง เด่น ตัวเด่น เก้าสี่ตัวเด่นได้อพี่น้องเด้อเก้าสี่ เก้าสอง ยังผมมาก่อนพี่น้องไม่เห็นหมดกูตัว เก้าสาม ต้องเก้าสองเก้าสามเก้าสี่เนาะไม่แล้วเพิ่นเขียนมาสี่เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นเขียนมาแบบนี้ ตัวน้อยแน่พี่น้อง นี่อันนี้คือชุดเน้นชุดเด่นได้อพี่น้อง ตัวเน้นของเพิ่นมีสี่คู่ เก้าสี่เก้าสองเก้าสามแปดสอง อันนี้คือตัวเน้นตัวเด่นได้อพี่น้องเด้อ ตัวเด่นตัวเน้นเนี่ย นี่ เดี๋ยวขีด เพราะว่ามันมี เพราะว่ามันมีชุดร่องนะพี่น้องมันมีชุดร่องอีก มีตัวกันตัวร่องเพิ่นอีก มันมีสีท่าหรอก นี่คือตัวเน้น บ่ขีดบ่ได้พี่น้อง เอฟ ซี ขี่ ขี่งงเพราะว่า สี่คู่นี่ที่เป็นตัวเน้นพี่น้องเป็นตัวเน้นเป็นตัวเด่น ที่นี่ก็มีตัวร่องที่บาทนี่ ตัวร่อง ตัวตัวร่องอยากหลายแน่เนาะพี่น้อง ตัวร่อง ตัวร่องเด้อพี่น้องบาทนี่ตัวร่อง เก้า หนึ่ง เจ็ดหนึ่ง แปดหนึ่งหลายแน่ได้อพี่น้อง เขียนมัดกุโตเลยที่เพิ่นส่งมาให้ เก้าศูนย์ เจ็ดศูนย์โอ้ยบ่พอเลย เจ็ดศูนย์ แปดเจ็ด เก้าเจ็ด อันนี้ตัวร่องพี่น้อง ตัวร่อง ส่วนมากของแม่แหล่มันขี่เข่าแต่ตัวเน้นตัวเด่นดอกพี่น้อง มันหลายตัวร่องเนาะพี่น้องเนาะตัวร่องมันหลายเบิ่งเด้อหนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดคู่พุ่นน่ะตัวร่องแต่ตัวเน้นก็สี่คู่แล้วเนาะพี่น้อง แต่ตัวเน้นก็สี่คู่ละ สี่ ตัวนี้เจ็ดตัวนี้สี่ รวมๆแล้วก็เป็น รวมๆแล้วก็เป็น สิบเอ็ดคู่เนาะพี่น้องสิบเอ็ดคู่ทั้งตัวเน้นทั้งตัวเด่น เฉพาะบนเด้อพี่น้องบนอย่างเดียวเด้อนี่ บนอย่างเดียวเด้อนี่ อืม อันนี้ตัวกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละ ตัวเด่นตัวรองเนาะพี่น้อง ที่นี่ก็ยังมีสามตัวที่พี่น้องเลขสามตัวอีก นี่แหละ มาเบิ่งเลขสามตัวเลขสามตัว สี่ เก้า สี่ เจ็ด เก้า สี่ หนึ่ง เก้า สี่ นี่แหละพี่น้องชุดสามตัวบนโอ้พี่น้อง สี่หลักร้อยเจ็ดหลักร้อยหนึ่งหลักร้อย แสดงว่าเพิ่นเน้น แสดงว่าเพิ่นมักที่สุดสุดๆนี่คือ เก้าสี่ตัวนี้เห็นบ่นี่เก้าสี่นี่ เลขสามตัวนี่ แต่เก้าสี่ตัวนี้พี่น้อง เนี่ย เอาอันนี้คือบนอย่างเดียวได้อพี่น้อง สำหรับผู้ทุนหน่อย สำหรับผู้ทุนหน่อยเอาแต่ตัวเด่นได้อพี่น้องได้อเอาแต่ตัวเด่นนี่ บนนี่ วิ่งเก้าตัวเด่นของเพิ่นนี่สิมีเก้าสี่ เก้าสองเก้าสามแปดสอง ตัวเด่นได้อพี่น้องเด้อสำหรับผู้ทุนหน่อยเอาสี่คู่นี่เด้อพี่น้องเด้อเอาตัวเด่นเพิ่นนี่ ก็อย่าลืมกลับตัวเด้อพี่น้องกลับตัวด้วย ส่วนตัวกันที่มีอยู่ จะคู่เจ็ดคู่ ส่วนตัวรองนี่ที่มีอยู่เจ็ดคู่เก้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าศูนย์ เจ็ดศูนย์ แปดเจ็ด เก้าเจ็ด นี่ตัวร่องตามนี่ตามเส้นนี่พี่น้อง งงบ่พี่น้อง เอาแคปหน้าจอนะครับเด้อ แคปหน้าจอครับผมมักชอบตัวไหนเฮาก็หาซื้อลอตเตอรี่กันจับสลากกินแบ่งกันรางวัลใหญ่อาจจะเป็นของเฮาเนาะพี่น้องเนาะ เอาขอบบุญขอบคุณแม่แหล่หลายๆครับผมขอให้พี่น้องเฮาโชคหมานกันสู่ผู้สู่คนก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม บ้านเฮาให้โชคสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม